หลังจากทรงเสด็จกลับจากประเทศแคนาดาในเดือนกรกฎาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ตรัสว่าพระองค์จะต้องลดกำหนดการเดินทางเนื่องจากพระอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า อย่างไรก็ตาม มีกำหนดการเยือนระหว่างประเทศที่สำคัญ2ครั้งในปี 2023 ครั้งที่ 1 คือในช่วงปลายเดือนมกราคม ซึ่งเป็นช่วงที่สมเด็จพระสันตะปาปาจะต้องเสด็จไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกและซูดานใต้ ครั้งที่ 2 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1-6 สิงหาคม ซึ่งพระองค์จะเสด็จไปยังกรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส เพื่อร่วมงานชุมนุมเยาวชนโลก นอกจากนี้ยังอาจเป็นปีที่มีความเข้มข้นในเรื่องของกฎหมาย ในแง่หนึ่ง คือการพิจารณาคดีของพระคาร์ดินัลแองเจโลแบ็กซิอู กับพนักงานของสัตตสำนักอีกหลายคน รวมถึงผู้ถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดในการยักยอกเงินกองทุนของวาติกันนั้น อาจจะได้ผลลัพธ์สิ้นสุดการพิจารณาคดี ในทางกลับกัน การพิจารณาคดีของริเบโร มิโรเน่ อดีตผู้ตรวจสอบบัญชีระดับสูงของสำนักวาติกัน ซึ่งเป็นผู้ยื่นร้องกับสำนักเลขาธิการแห่งรัฐ ผู้ถูกร้องอาจเริ่มขึ้นในปีหน้า ในปี 2023 นี้จะเป็นการเฉลิมฉลองพิเศษในวันที่ 13 มีนาคม จะครบรอบ 10 ปีแห่งสมณสมัยของพระองค์